โซลูน่านะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับหมื่นเดียว รวมทุกอย่าง ผ่านหน้าเดิมซอกเดิม เดิมหมดเลย ไม่เดิมมามาคืน ถ้าซื้อไปหมื่นหนึ่งยังมาคืนก็เอาผมคิดเอาแล้วกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สมชายสวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังติดตามชมอยู่ในเพจสยามอินเตอร์การประมูลสโลแกนเราง่ายๆ
ใครๆก็ประมูลได้
กูยังไม่ขึ้นเลยมึงขึ้นก่อนแล้ว
ใจรถยนต์เดี๋ยวผมพาไปดูรถยนต์ด้วยพี่อ่ะพาไปดูก่อนมารถยนต์มา น่าสนใจมากโซลูน่านะครับปี สองพันหนึ่ง นะครับโอเคนะครับรถ สิบเก้า ปีนะครับรถขับได้นะครับบอกก่อนนะครับรถขับได้นะครับเดี๋ยวผมจะรายงานสภาพเรียบร้อยแล้วสามารถสู้ราคาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับหน้าเป็นไงครับเดิมสติกเกอร์เดิมครับรถไม่มีชนครับนี่สติกเกอร์เดิมคานหน้าเดิมซอกเดิมเดิมหมดเลยไม่เดิมมามาคืนถ้าซื้อไปหมื่นหนึ่งยังมาคืนก็เอาผมคิดเอาแล้วกันโอเคหน้าเดิมตะเข็บข้างบนเดิมถือเป็นรถที่สวยมากเลยนะครับหมื่นเดียว รวมทุกอย่าง ไม่มีค่าเลยแล้วมาดูภายในมาดูภายในอ่ามาครับมาข้างในเลยครับเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้าเกียร์ธรรมดานะครับนะครับรถครับภายในถือว่าโอเคนะครับถือว่ามีรถยนต์ขับหนึ่งคันนะครับกระจกมือหมุนนะประตูข้างซ้ายเสียนะครับเปิดไม่ได้นะครับบอกก่อนนะครับประตูข้างขวาโอเคมาสตาร์ทรถให้ดู สตาร์ทติดครับเบรกมือไฟโชว์นะครับลูกค้านะเบรกมือไฟโชว์นะบอกไว้ก่อนนะรถที่ปัดน้ำฝนนะครับตามนี้เลยนะครับนี่นี่ปัดได้นี่ปัดได้โอเคไฟอ่อนนะครับลูกค้าต้องเปลี่ยนแบตนะครับบอกก่อนเลยนะข้างบนไม่มีนะดูดูข้างบนข้างบนไฟไม่มีนะข้างบนนี่นี่
อะไรวะ
บนหัวนี่ตามนี้เลยครับลูกค้าท่านใดสนใจพิมพ์เลยครับคำว่าโซลูน่านะครับใส่ราคาตอนนี้ไปราคาเท่าไหร่ครับ สองหมื่นสี่พัน บาทครับคุณกาญจนาพรนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับไฟแดงขึ้นนะครับลูกค้าไฟเบรกแดงขึ้นนะครับอันนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับไฟติดไฟหน้าติดครับแต่ไฟอ่อนนะครับโซลูน่าคันนี้ตอนนี้ราคาสู้ไปเท่าไหร่ครับ พอแล้ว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 สามหมื่นพอแล้วเดี๋ยวแพงไปดูท้ายดูท้ายโซลูน่าครับมาท้ายเป็นไงอ่ะท้ายมีแตะมานะครับลูกค้ามีแตะมานะครับด้านท้ายมุมซ้ายนะครับด้านขวาสวยนะครับโอเคครับเป็นเบนซินนะครับโอเคอ่ะโอเคพอละท้ายฝากระโปรงมีทำมา โอเคตามนี้เลยครับตามนี้นะโอเคสองเรียบร้อยมาเคาะขายเลยครับสามหมื่นห้าคุณ กิติศักดิ์สามหมื่นห้าเหมือนซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งสามหมื่นห้านับหนึ่งสามหมื่นห้านับสองสามหมื่นห้าพันบาทนับ ต่อไปครับคันนี้ลูกค้าต้องใส่คำว่า นิสสันนะครับนิสสันซันนี่นะครับแล้วก็ใส่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าใดสนใจใส่ราคาได้เลยนะครับมาดูที่หน้าก่อนครับลูกค้า คานหน้าเดิม หน้าเดิมครับลูกค้า การันตี by เอ็ม หน้าเดิมนะครับอันนี้มี ทำสีมาหน่อยนึงนะครับรถตามสภาพครับรถยี่สิบปีอย่าคิดอะไรมากครับไอ้นิสสันซันนี่ตัวนี้ป้ายแดงก็ประมาณเกือบ ห้าแสนนะครับ ออโต้นะครับติดแก๊สนะครับฉะนั้นใช้เบนซินได้ใช้แก๊สได้นะครับท้ายเดิมๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับหน้าร้านตัวนี้มือสองขายอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น มือสองขาย เจ็ดหมื่น แน่นอนครับตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กนะครับลูกค้าล้อแม็กนะครับอ่า อ่าครับขับได้นะครับลูกค้านี่ขยับให้ดูก่อนอ่า ส่วนใหญ่แบตเสื่อมนะครับต้องบอกก่อนลูกค้าต้องเปลี่ยนแต่ภายในเป็นอย่างนี้เลยนะครับส่องให้เรียบร้อย ปล่อยอ่าอย่างนี้มีชนมานิดนึงหน้าร้านขายอยู่ เจ็ดหมื่นกว่าบาทตอนนี้มาอยู่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับโอนเงินวันนี้นะครับแต่ลูกค้าครับต้องไปซ่อมด้วยนะครับผมบอกก่อนนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนิสสันคุณอะไรครับ คุณสุภรัตน์คันนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทโอนเงินตอนนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนับหนึ่ง สามหมื่นห้าพัน บาทนับสอง สามหมื่นห้าพัน บาทนับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นซิตี้ครับพี่โอเคครับมาดูครับสองพันสองรถสิบแปดปีครับหน้ามีคันหน้าทำสีมานะครับบอกก่อนเลยนะครับทำสีซุ้มล้อตรงนี้มานะครับลูกค้ามีโดนมานะครับแถบนี้มีโดนแน่นอนครับมานี่ตรงๆเลยครับมีโดนนะครับแต่ว่าก็อย่าไปคิดมากครับรถคันละหมื่นครับมาครับทำสีคันนี้นะครับอันนี้ก็มีทำสีมานะครับนะครับอ่ะเครื่องสตาร์ทติดขับได้ดูครับฝากระโปรงหน้าครับเปิดราคาหมื่นเดียวครับสนใจใส่ราคาได้เลยครับ ต้องทำสีทั้งคันนะครับลูกค้ารถเกียร์ออโต้นะครับติดแก๊สมานะครับลูกค้ามาเลยครับ เป็นเบนซินนะครับติดแก๊สนะครับลูกค้าติดแก๊สมานะครับท้ายทำสีมาซอกนะครับติดแก๊สลูกค้าครับติดแก๊สนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ฝากระโปรงหลัง ฝากระโปรงหลังถือว่าโอเคนะครับมีโดนตรงนี้มาอ่าตรงทำทำสีตรงนี้มาหน่อยหนึ่งภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้สตาร์ทติดขับได้นะครับลูกค้ามาเดี๋ยวพาขับไปนะครับอันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ดูให้เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับกระจกมือหมุนนะครับตรงนี้นะครับกระจกมือหมุนแล้วก็อันที่ปรับนี้ก็เป็นมือหมุนนะครับเกียร์ถอยนะครับลูกค้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับลดราคาแค่นี้อย่าคิดเยอะครับแอร์ต้องไปทำเอาอยู่แล้วนะครับลูกค้าเรื่องธรรมชาตินะครับพวงมาลัยครับพวงมาลัย rack นะครับ rack พวงมาลัย ต้องบอกต้องไปซ่อมนะครับเพราะว่าเลี้ยวยากนะครับ rack พวงมาลัยด้านหน้านะครับต้องบอกเลยนะต้องไปซ่อมอีกประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับช่วงล่างเกียร์โอเคนะครับยกเว้น rack อย่างเดียวนะครับที่พวงมาลัยจะฝืดๆนิดนึง นะครับ โอเคก็ถือว่าภาพรวมก็โอเคสามหมื่นสองพันบาทสามหมื่นสองพันบาทคุณอะไร
คุณมิสเตอร์เจนะครับ
คุณมิสเตอร์เจนสามหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง สามหมื่นสองพันบาทนับสอง คุณอะไร
คุณมิสเตอร์เจ
มิสเตอร์เจนโอนเงินวันนี้นะครับสามหมื่นสองพันบาทเหมือนซื้อมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนับ เฮ้ยพอละก็เรามีประมูลอย่างนี้ทุกวัน
เสาร์
จันทร์
อ๋อจันทร์
จันทร์
ศุกร์
ศุกร์รถยนต์นะครับ
รถยนต์
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีมอไซค์
วันพุธ
พุธและวันเสาร์ก็ สิบเอ็ดโมงเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนวันเสาร์จะทำการประมูลแบบ Facebook Live นะครับลูกค้าจะได้มาสนุกเฮฮากันก็ขอบคุณมากลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมรับฟังผมได้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ